เราใช้กรรมฐานที่เราถนัดนะ ถ้าถนัดอย่างที่หลวงพ่อบอกก็ใช้อย่างนี้ถ้าไม่ถนัดก็ใช้อย่างอื่น คือหลักของมันมีอันเดียวอะ น้อมจิต ไปอยู่ในอารมณ์อันเดียวที่มีความสุขอย่างต่อเนื่อง และอารมณ์นั้นต้องไม่ยั่วให้เกิดกิเลส อย่างถ้าบางคนก็พิจารณาความตาย พิจารณาอยู่เรื่อยนะ เราก็ต่อไปเราก็ตายคนโน้นก็ตายคนนี้ก็ตายนะหมาก็ตายแมวก็ตายต้นไม้ยังตายเลย พิจารณาไปเรื่อยมองอะไรก็เห็น ความตายแทรกอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่าง มองต้นไม้ก็เห็นมีความตายแทรกอยู่ เดี๋ยวใบไม้มันก็ตายแล้วมันร่วงลงมานะช่วงนี้ต้นสาระต้นอะไรนี่ก็ร่วงเยอะนะ เนี่ยมองเห็นโอ้มันก็ตายเหมือนกันนะอะไรเงี้ย ดูหมาดูแมวดูสัตว์ก็เห็นมันก็ตาย ดูคนที่เรารู้จักก็ตายอยู่เรื่อยๆต่อไปเราก็ตายเหมือนกันแหละ ตอนนี้ก็ตายเล็กตายน้อยนะต่อไปก็ตายทั้งตัว ตายเล็กตายน้อยอย่างผมเรายาวขึ้นมาไหม เราก็ไปตัดออกไป มันก็ตายไปส่วนหนึ่งแล้ว ผมที่ตัดไปแล้วมันก็ไม่งอกแล้วนะมันก็ไม่รู้สึกว่าเป็นผมเราแล้ว เล็บเนี่ยเราตัดออกไป หรือฟันหักฟันหลุดนะ ถอนฟันออกไปนะ หรือหนังถลอกออกไปนะหนังส่วนที่ถลอกออกไปเราก็ไม่เห็นว่ามันเป็นเราแล้ว เนี่ยกรรมฐาน5ตัวนะผมขนเล็บฟันหนังเนี่ย ดูลงไปนะก็จะเห็นนะ เนี่ยร่างกายเราตายอยู่ตลอดเวลานะ ตายผมก็ตายขนก็ตายเล็บก็ตายฟันก็ตายหนังก็ตายนะพิจารณาเรื่อยๆไป ในนี้ใจมันก็จะเคล้าเคลีย คนเราถ้าคิดถึงความตายนะไอ้ความบ้าหลงโลกก็จะลดลง แล้วมันคิดว่ามันต้องตายแต่มันก็มีคนสองจำพวกนะ พวกหนึ่งมันคิดว่ามันจะต้องตาย มันก็เลยทำชั่วตามสบายใจ อยากทำอะไรก็ทำเลย เมื่อก่อนมีประเทศหนึ่งไม่อยากเอ่ยชื่อ เป็นจุดเริ่มต้น ที่โรคเอดส์ระบาด คนเป็นเอดส์เต็มบ้านเต็มเมืองเลยพวกนักศึกษาพวกอะไรก็เป็นนะ คราวนี้มันก็รู้ว่ามันจะต้องตายแล้วมันก็เจอใครมันก็ข่มขืนแหลกลานไปเลยนะมั่วไปทั้งประเทศเลย ไหนๆจะตายแล้วทำชั่วให้เต็มที่อยากทำอะไรก็ทำ นี่กลุ่มหนึ่งนะ อีกกลุ่มหนึ่งคิดว่าเราจะต้องตายนะ ก็พยายามมาฝึกตัวเองไหนๆจะตายทั้งทีแล้วใช้ชีวิตส่วนที่เหลืออยู่ให้ดีที่สุด เนี่ยคนมีปัญญาสัมมาทิฏฐิกับคนมิจฉาทิฏฐินะ อยู่ในสถานการณ์อันเดียวกันก็เลือกเดินคนละเส้นทางกัน พวกมิจฉาทิฏฐิก็เดินไปในทางที่เลวลง พวกสัมมาทิฏฐิคิดถึงความตายแล้วก็เดินในทางที่ดีขึ้น ถ้าเราตายแล้วเราจะโลภไปทำไม ถ้าตายจะต้องตายอยู่แล้วเราจะโกรธคนจะอาฆาตคนไปทำไมอีกหน่อยก็ตายเหมือนกันหมดนะ เนี่ย ไม่รู้จะสะสมสมบัติอะไรไปเท่าไหร่นะ อีกหน่อยก็ต้องทิ้งไปหมดกลายเป็นของคนอื่นหมดอะไรอย่างนี้นะ เนี่ยพวกมีสัมมาทิฏฐินะก็จะมองกลับข้างกับไอ้พวกมิจฉาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิคิดถึงความตายแล้วก็จะรีบเสพทุกอย่างที่ต้องการ พวกสัมมาทิฏฐิก็จะเห็นว่า จะวิ่งหาอะไรมากมายไม่มีสาระแก่นสาร พอใจมันไม่ดิ้นรนแสวงหาอะไรมากนะมันก็สงบนะ จิตใจมันก็สงบนะ เพราะงั้นแค่คิดถึงความตายใจเราก็สงบได้ก็เป็นสมาธิอย่างหนึ่ง จิตสงบ นะทำกรรมฐานสักอย่างหนึ่งนะเอาที่เราถนัด ชอบพระพุทธเจ้าคิดถึงพระพุทธเจ้าก็นึกถึงพระพุทธเจ้าบ่อยๆ พุทโธพุทโธแล้วก็คิดถึงพระพุทธเจ้าไป นะพระพุทธเจ้าเป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานอะไรนะพิจารณาคิดไปเรื่อยๆมีบทหนึ่งนะหลวงพ่อชอบนะ บทที่บอกว่าพุทโธสุสุโธกรุณามหันนโว พระพุทธเจ้าผู้บริสุทธิ์ มีพระกรุณาดังห้วงมหันนบ คือเหมือนมหาสมุทรในความกรุณานะท่าน เราคิดถึงตรงนี้นะคิดถึงความกรุณาของพระพุทธเจ้านะ จิตใจมันอิ่มเอิบเบิกบาน มีความสุข มีเรี่ยวมีแรง ที่จะทำคุณงามความดีอะไรเงี้ย อันนี้เป็นจริตนิสัยนะ จริตนิสัยของหลวงพ่อ มันเคยปรารถนาพุทธภูมิ เพราะงั้นในตัว ที่กระตุ้นให้จิตใจเข้มแข็งนะ คือตัวกรุณา แล้วเวลาภาวนาในบท สรรเสริญพระพุทธเจ้านะถ้าเป็นบทถึงกรุณาของท่านนะโอ้ยมันจะซาบซึ้งนะมีปีติ ทีน้ำตาร่วงเลย นะ เนี่ยเรา ก็รู้จักวิธีทำให้จิตสงบนะ วิธีให้จิตสงบมันเยอะแยะไปหมดเลย ที่เล่ามานี้เป็นตัวอย่างนะ แท้จริงแล้ว การทำจิตให้สงบนะ ทำได้ไม่นับวิธีเลยนับไม่ถ้วน ในตำราเขาก็รวมไว้40อย่างอันนั้นเป็นตัวอย่างนะ ในความเป็นจริงนั้นนับไม่ถ้วนเลย ใน ชีวิตจริงที่หลวงพ่อเคยทำมาก็มีหลายอย่าง ตอนเด็กๆบ้านอยู่ริมคลองนะไปนั่งอยู่ริมคลองนะริมน้ำ เห็นน้ำไหลไป แล้วเวลา ลมมันพัดนะ น้ำมันพลิ้วเป็นระลอกเล็กๆพลิ้ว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 นะ เราก็ดูไปดูไปนะจิตก็สงบนะ จิตก็รวมดูน้ำกระเพื่อมไหวๆนะจิตก็รวมได้นะ มีความสุขอ่ะ เพราะใจมันชอบ บางคนเขาไม่ได้ชอบริมน้ำ มีคนหนึ่งนะ เขาชอบอยู่ในที่ มืดๆที่อับๆแคบๆนะ เขาจะภาวนาดีนะ เขาไปอยู่ในโบสถ์นะปิดประตูหน้าต่างหมดเลยแล้วก็ภาวนาอยู่งั้นนะ ร้อนจัดๆนะกลางวันร้อนมากๆนะก็ไม่เป็นไร เหงื่อท่วมตัวแล้วก็ภาวนาอยู่อย่างนั้นนะ เขาถนัด ที่จะอยู่อย่างนั้นเขาก็ภาวนาได้ดี ถ้าให้หลวงพ่อไปอยู่ตรงนั้นนะถ้าฝึกเริ่มต้นอย่างนั้นนะภาวนาไม่ได้หรอก นี่เราก็ดูตัวเองนะ ที่ไหนเหมาะกับเรากรรมฐานอันไหนเหมาะกับเราที่ไหนเหมาะกับเราอะไรนะ สังเกตตัวเองเอา เวลาไหนเหมาะกับเรา ในวันหนึ่งวันหนึ่งนะมันมีเวลาที่เหมาะกับเรานะต้องสังเกตเอา อย่างของหลวงพ่อนะ ตั้งแต่ 3:30 ไปแล้วเนี่ยเป็นเวลาที่เหมาะ อันนี้เป็นมาแต่ไหนแต่ไรเลย คล้ายๆภารกิจของวันนี้ใกล้จะจบแล้ว นะจิตใจเริ่มผ่อนคลายแล้ว มาทำงานตอนทำงานรับราชการนะมันเลิก 4:30 อ่ะ ก็ทำมาทั้งวันนะเหนื่อยนะ แต่พอ ใกล้ๆจะ 4 โมงแล้ว 3:30 กว่าอะไรเงี้ย ใจมันเริ่มผ่อนคลายนะ งานที่ทำก็ไม่เสียนะ ทำได้ดีด้วยซ้ำไปเพราะจิตใจเราสงบสุขมีความสุข เวลาภาวนาก็เหมือนกันนะ ภาวนาได้ดีช่วงเย็นๆนี่แหละ 3-4 โมงเย็นนะ 4 โมง 5 โมงอะไรเนี้ยช่วงนี้ดีที่สุด เหมือนช่วงนี้เป็นเวลาหลวงพ่อสำหรับหลวงพ่อนั้นเป็นนาทีทอง แต่ตอนนี้จะภาวนา แล้วภาวนาอีท่าไหนอ่ะยังไม่ถึงบ้านเลยนะ ทีขึ้นรถเมล์อยู่อะไรเงี้ย ก็ภาวนามันตรงนั้นแหละ อยู่ที่ไหนก็ภาวนาตรงนั้นไม่เลือกหรอกนะไม่เลือกสถานที่หรอก ทำตรงไหนมันก็ทำได้ถ้าเราทำเป็น เนี่ยรู้จักดูตัวเองนะ อยู่ตรงไหนสถานที่ไหนเหมาะกับเรานะเอาตรงนั้น แต่ฝึกชำนาญแล้วไม่เลือกสถานที่แล้ว แล้วก็ดูตัวเองเวลาไหน ที่จิตเราสงบง่ายรวมง่ายนะ เวลานั้นเราก็สงวนไว้ พยายามสงวนเอาไว้ ไม่เอาเวลานั้นไปใช้ในทางโลกให้เสียเปล่าๆนะ เอาเวลาอื่นนะไปวุ่นวายกับโลกต่อ แต่เวลาที่จิตใจเราจะสงบนะเอามารีบภาวนา คล้ายๆเป็นช่วงจังหวะที่ดีเนี่ย แล้วต่อไปพอเราภาวนาชำนาญนะเราก็ไม่เลือกเวลาเหมือนกัน ไม่เลือกสถานที่ไม่เลือกเวลา แล้วชำนาญขึ้นจริงๆไม่เลือกกรรมฐานนะ ถ้าเราทำกรรมฐานอะไรชำนาญสักอย่างหนึ่งแล้วต่อไปเนี่ย หยิบกรรมฐานอื่นมาทำนะมันก็ทำได้เหมือนกันหมดนะ เพราะความสงบมันก็เหมือนกันนั่นแหละนะหรือการเจริญปัญญาจะดูกายดูเวทนาดูจิตดูสภาวะธรรมนะทั้งรูปทั้งนามทั้งกุศลทั้งอกุศลอะไรเนี่ย ผลออกมามันก็เหมือนกันเห็นทุกสิ่งเป็นไตรลักษณ์เหมือนกัน ปล่อยวางเหมือนกัน เกิดมรรคเกิดผลอย่างเดียวกัน